นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่อแถวครับ จะขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนพระประธาน มีพระพุทธเทวปฏิมากรครับ เป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดโพธิ์ครับ ชาวต่างชาติต่อแถวยาวเหยียดเลยครับ ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับ นักท่องเที่ยวต่อแถวแบบนี้ งงครับ ผมก็งง ลงมาด้านล่างครับ ต่อแถวยาวเลยครับ ไปด้านหน้าพระอุโบสถเลยครับ โอ้โห คนเป็นปรากฏการณ์จะเข้าไปภายในพระอุโบสถก็ต้องมาต่อแถวกันขนาดนี้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณถนนท้ายวังครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นถนนสนามชัยครับ เห็นไกลๆก็คือถนนเจริญกรุงนะครับ อากาศวันนี้ร้อนมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกท่านไปเที่ยวชมที่วัดโพธิ์ครับ เหมือนเช่นเคยเลย บรรยากาศค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวครับ วัดโพธิ์มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาตลอดทั้งวันนะครับ นักท่องเที่ยวก็ผลัดเปลี่ยนนะครับ มาจากประเทศต่างๆนะครับ บรรยากาศของแต่ละวันในการเที่ยววัดโพธิ์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ผมมาถ่ายหลายครั้งก็อยากให้พี่ๆได้ชมบรรยากาศของแต่ละครั้ง แล้วก็แต่ละวันไปนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ บริเวณทางเข้าตรงนี้ก็เป็นทางเข้าในส่วนของถนนสนามชัยนะครับ คนคึกคักมากๆเลยครับพี่ๆครับ เนี่ยผมยังไม่ได้เข้าไปเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่เขาเดินเข้าไปก่อน ก็ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาเข้าไปก่อนครับ เดี๋ยวเราเข้าตามไปนะครับ ชาวต่างชาติเยอะมากๆครับ เดี๋ยวเราเข้าไปครับ นักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งเขากำลังซื้อตั๋วกันอยู่นะครับ คนที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต้องเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ ไปซื้อตั๋วนะครับ เพื่อที่จะเข้าชมได้แล้วก็เข้าประตูด้านซ้ายครับ ผมเป็นคนไทยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าฝั่งทางขวานะครับ เข้าฟรีครับ ข้างในเยอะมากๆเลยครับ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปทางนี้เนาะ พระเจดีย์ที่นี่มีเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีถึง 99 องค์เลยทีเดียวครับ ไปเที่ยวตามจุดต่างๆมาแล้วนะครับ รู้สึกเมื่อยล้านะครับ ก็มาที่อาคารด้านหน้าครับ มีบริการนวดแผนไทย ต้นแบบแล้วก็ ต้นตำรับของวัดโพเลยทีเดียวครับ ที่นี่ ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ เรื่องแพทย์แผนไทยครับ ตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมีการบูรณะและก็มีการ ซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ครับ มางวดนั้น มาครั้งนั้นยังมีการซ่อมแซมอยู่เลย ตอนนี้ ทำเสร็จแล้วครับ ซุ้มประตู สวยงามมากๆครับ เป็นจุดอีกหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมมาถ่ายรูปกันครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเดินเข้าไปภายใน พระอุโบสถนะครับ รั้วของพระอุโบสถนะครับ ตรงนี้เป็นระเบียงคดนะครับ ระเบียงคดของวัดโพมี2ชั้นนะครับ มี2ชั้นเลยทีเดียวนะครับ เวลาเราเดินเข้ามาจะสังเกตได้นะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานเรียงรายอยู่ทั้งสองชั้นเลยนะครับ เรียกว่างดงามมากๆครับ เข้ามาแล้วคนเยอะมากๆ โห เยอะจริงๆครับวันนี้ มาจากไหนกันบ้างเนาะ ชาวไทยก็มี ชาวต่างชาติก็มีครับ แต่เห็นชาวพม่านะครับ เราสังเกตชาวพม่าได้ เพราะว่าเขาจะปะแป้งนะครับ ปะแป้งบริเวณใบหน้าเป็นวงกลม จะสังเกตได้ชัดเลย คนไทยก็มีนะครับวันนี้ น้องๆนักเรียนนักศึกษาก็มีด้วย มัธยมเริ่มปิดเทอมแล้วนะครับ คนเยอะจริงๆครับ ด้านหน้านี้ก็คือประตูเฮงครับ เทศกาลตรุษจีนตรงนี้ถือว่าคึกคักเป็นอย่างมากครับ ประตูเฮง หลายๆคนก็ มา ทำการลอดประตูเฮงนี้แหละครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ แก้เคล็ดอะไรบางอย่างก็ จะมาลอดประตูแห่งนี้แหละครับ วันนี้ก็มีการ ฝึกสอนนั่งสมาธิให้กับประชาชนทั่วไป นะครับ ที่มาเที่ยววัดโพนะครับ มีการสอนนั่งสมาธิฟรีนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ถ้ามีโอกาสก็ลองมา สมัครดูแล้วก็ไปลองปฏิบัติธรรมหรือ นั่งสมาธิกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ไป กราบสักการะขอพร พระพุทธเทวปฏิมากรนะครับ ซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถหลังนี้ครับ มาวัดโพแล้วเราไปขอพรพระประธานในพระอุโบสถกันนะครับ พระพุทธเทวปฏิมากรครับ ด้านบนนั้นงดงามมากๆนะครับ นักท่องเที่ยวถึงขั้นต่อแถว โอ้แถวยาวมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้แถวยาวมากๆเลยครับนู่นนะครับเห็นอยู่บันไดนะครับ ต้องต่อแถวขึ้นไปครับ เรียกว่าเป็นระเบียบมากๆเลย ไม่คิดว่าจะต้องต่อแถวขึ้นนะครับ เพราะผมมาที่นี่หลายครั้งก็ไม่มีแถวยาวขนาดนี้ครับ วันนี้แถวยาวมากๆเลยครับ โอ้ด้านบนคนก็เยอะครับ ด้านบนคนเยอะมากคงจะไม่ได้ขึ้นไปแล้วครับ คราวนี้ เรามาดูบรรยากาศบริเวณนี้ก่อนครับ โอ้คนเยอะจริงๆครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เนี่ยลงมาครับเนี่ยแถวยาวนู่นนะครับพี่ๆครับ เดินมาต่อแถวกันครับ ก็ไม่ค่อยเคยเห็นแถวยาวขนาดนี้นะครับ วันนี้แถวยาวมากๆ คนเยอะมากๆเลยครับ เนี่ยครับมาต่อแถวกันละ โอ้โหนักท่องเที่ยวนี่ครับชาวต่างชาติมาต่อแถวกันครับ มีคนพม่าด้วยนะครับ มีนักท่องเที่ยวชาวพม่าด้วยเนี่ยครับ กลุ่มนี้พม่านะครับ ชาวเมียนมานะครับ มาต่อแถวเข้าคิว โอ้ คนเยอะจริงๆครับ นี่ก็ชาวพม่าครับ โอ้ ต่อแถวขึ้นไปด้านบนนะครับ ยาวเป็น100 เมตรเลย คงไม่ได้ขึ้นไปด้วยนะครับ วันนี้ โอ้โห ถ้ายาวขนาดนี้แล้วครับ เอาไว้วันหลังดีกว่า วันนี้เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาได้ขึ้นกัน ได้ขึ้นไปสักการะขอพร พระประธานในพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อนะครับ พาชมบรรยากาศที่วัดโพเนี่ยครับ พี่ๆดูครับ ต่อแถวยาวครับ เป็น100 เมตรเลยครับ นู้นนะครับ แถวหางแถวอยู่ตรงนู้นนะครับ คนเยอะมากครับ เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อครับพี่ๆ ภายในพระอุโบสถคนคงเยอะแน่ๆครับ เราไปมุมอื่นกันก่อนดีกว่าครับสถานที่ที่น่าสนใจภายในวัดโพก็มีพระนอนครับ องค์พระพุทธไสยาสน์ที่มีขนาดใหญ่และมีความเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยครับ แล้วก็ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ตามพระอุโบสถ ตามพระวิหารนะครับ มีความสวยงาม แล้วก็บอกเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างน่าสนใจครับ แล้วก็ พระเจดีย์สี่รัชกาลครับ ที่มีความแตกต่างกันทั้ง 4 องค์นะครับ แล้วก็เป็นจุดแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมมาถ่ายรูปครับ และที่นี่มีเจดีย์นะครับ พระเจดีย์มากที่สุดในประเทศไทยถึง 99 องค์ครับ และก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ยักษ์วัดโพธิ์ครับ ประติมากรรมที่มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์มากๆครับ ผมกำลังพาพี่ๆเดินไปที่บริเวณด้านนอกของ ระเบียงคด ของพระอุโบสถนะครับ ด้านหน้าก็คือ พระเจดีย์ครับ ทั้งสองฝั่งก็เป็นเจดีย์ ขนาดเล็กๆ สูงสักประมาณ 5-6 เมตรครับ ที่มีเยอะถึง 99 องค์ ส่วนด้านหน้าเห็นไกลๆก็คือเจดีย์ศรีราชการ ส่วนด้านซ้ายก็เป็นพระวิหารของพระพุทธไสยาสน์ครับ ซึ่งเชื่อมต่อกับระเบียงคดทั้ง 4 ด้านนะครับ ของพระอุโบสถครับ ตรงนี้ก็เป็นวิหารของพระพุทธไสยาสน์ครับ วันนี้มีการปิดนะครับ เพราะด้านในกำลังมีการบูรณะอยู่นะครับ นี่ครับพระเจดีย์ โดยรอบนี้ครับ นักท่องเที่ยวจะให้ความสนใจ ตอนนี้นักท่องเที่ยวมุงอะไรกันอยู่เนาะ อ๋อ เป็นตุ๊กตาจีนครับ ชาวต่างชาติกำลังสงสัยกันอยู่นะครับ ว่า อะไรยังไงนะครับ สนใจกันใหญ่เลยครับ เนี่ยครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับ สิ่งที่อยู่ที่วัดโพธิ์ มีเรื่องราวทั้งนั้นนะครับ มีที่มาที่ไปนะครับ มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่นี่ได้รับการ ยกระดับให้เป็น มรดกโลกนะครับ มรดกแห่งความทรงจำนะครับ ถึง2ครั้ง2คราเลยทีเดียว ครั้งแรกยูเนสโกได้เข้ามาขึ้นทะเบียนวัดโพธิ์นะครับ ให้เป็นมรดกแห่งความทรงจำนะครับ ได้จดทะเบียนนะครับ ในระดับภูมิภาคโซนเอเชียแปซิฟิก นะครับ ส่วนครั้งที่2นี้ ยูเนสโกได้ยกระดับให้เป็นมรดกแห่งความทรงจำโลกนะครับ ในระดับนานาชาติ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2554 ครับ สิ่งต่างๆที่ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนและ บันทึกไว้นะครับ เป็นจารึกวัดโพธิ์มีจำนวนถึง 1,440 ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาเที่ยววัดโพธิ์นะครับ ทุกจุดทุกมุมล้วนมีความหมายมีความทรงจำแล้วควรคู่แก่การที่เราจะต้องทนุบำรุงและก็รักษารวมถึงการศึกษานะครับในทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเพราะว่ามีความงดงามครับมีความงดงามมากๆนะครับขนาดชาวต่างชาติยังให้ความสำคัญและก็มาชมวัดโพธิ์ในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวราว10 ล้านคนครับใน1วันนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยววัดโพธิ์มากกว่า 20,000 คนนะครับต่อวันเลยทีเดียวครับผมกำลังจะพาพี่ๆไปที่พระวิหารนะครับวิหารพระนอนองค์พระพุทธไสยาสน์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดนะครับเป็นอันดับ3ของประเทศไทยครับมีความงดงามมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากครับจนชาวต่างชาติมาเยี่ยมมาเยียนที่นี่เป็นจำนวนมากครับบางวันถึงขนาดที่ต้องต่อแถวแล้วก็เบียดเสียดยัดเยียดเพื่อที่จะได้เข้าไปชมความงดงามของพระพุทธไสยาสน์ด้านในครับทุกเทศกาลงานบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์นะครับหรือว่างานบุญใหญ่ๆนะครับที่วัดโพธิ์ก็จะมีการจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็พุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้บูชาและได้มีส่วนร่วมนะครับกับทางวัดโพธิ์หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามด้วยนะครับเรียกว่าที่นี่มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้เข้าร่วมตลอดทั้งปีครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆทุกท่านทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับเพื่อที่จะได้นำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ